วัดท่าหลวงพระอารามหลวงกิจกรรม แจกข้าวให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
นะครับเจ้าหน้าที่ถ้าเจอนะครับใครเอาแมสไปท่านไม่อายเหรอครับ
นี่คือคนที่มาเข้าแถวรอ
ท่านไปแทรกแถวเขาท่านไม่อายหรือ
รับข้าว
นะครับเจ้าหน้าที่เราอาจจะดุไปบ้างอะไรไปบ้างก็อยากให้เกิดก็รับฟังด้วยความเคารพนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับท่านที่วนกลับมารอบสองเราไม่ได้เราจำไม่ได้ด้วยนะครับน้ำชา
จากวัดท่าหลวงนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ คือประชาชน ที่มาเข้าแถว รอรับข้าวกล่อง หลังจากได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ
ถูกสุขอนามัยและก็ขวดสวยงามของ คุณน้ำธัญ
ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ มาเข้าแถวรอรับข้าวกล่องที่ เจ้าคณะจังหวัดวัดท่าหลวงพระอารามหลวงนะครับทำแจกให้กับประชาชนนะครับ
ไม่ต้องอายนะครับไม่ต้องอาย
วันนี้ คนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
นะครับ มาก่อนก็ไม่แจกมาก่อนก็ไม่แจกไอ้โควิดสิบเก้ามันไปเที่ยวมาแล้วทั่วโลกนะครับ
ก็เรามีผู้ดื้อนะครับเรามีผู้ดื้อก็จะมีการจับกุม นะครับจังหวัดพิจิตรถ้าผมจำไม่ผิดช่วงนี้ก็
อย่าประมาทครับ
นะครับที่ทางเจ้าที่ตำรวจ และฝ่ายปกครองนะครับก็ดำเนินการจับกุมส่วนของศาล ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาอยู่ตรงนี้นะครับก็ช่วย
เดี๋ยวเราจะแจก สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ไม่ต้อง
จูงมาทั้งลูกทั้งหลานเลยนะครับ
เราเริ่มแล้วนะครับ
มารับข้าวกี่วันแล้วเนี่ย
แถวซ้ายมือนี่ก็คือเด็ก
สี่วันวันนี้แล้ว
เด็กแล้วก็เป็นอาจจะ
วันนี้มีผัดซีอิ๊วนะ
เด็กก่อนว่างั้นเถอะเจ้าหน้าที่ว่าไงก็ว่างั้นกันเนาะครับ
งาน ในการทีมงานด้วย มาอำนวยความสะดวกมีผลไม้นะครับมีเครื่องดื่มด้วย
ครับวันนี้ผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นกี่โลฮะ
ร้อยโลค่ะ
เส้นหนึ่งร้อยโลนะครับ ไข่ใส่ไม่อันไม่อันนี่ประมาณกี่ลูกครับ
ไข่พันหนึ่งโยม
ไข่หนึ่งพันฟองเส้นหนึ่งร้อยกิโลนะครับวันนี้เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วนะครับ เดี๋ยวนะฮะอ่ะครับ คือผัดซีอิ๊วนะครับวันนี้ใช้เส้นหนึ่งร้อยกิโล นะครับไข่หนึ่งพันฟองหมูกิโลหลวงพี่บิ๊ก
หมูเกือบยี่สิบโลครับ
หมูประมาณยี่สิบโลนะครับจบแล้วนะครับน้องนี่ก็เป็นจิตอาสานะครับ จบชั้นมอะไรแล้ว จบมหกแล้วครับช่วงนี้ปิดเทอมก็มาช่วยพระเป็นการร่วมมือร่วมใจกันนะครับทั้งพระทั้งโยมนะครับน้องนี่เป็นจิตอาสามาช่วยงานช่วงปิดวิทยาคมแล้วเราจะไปต่ออะไรเนี่ยสมัครอะไรเรียนต่อลูก
ปัญญาภิวัฒน์
อ่า
เก่งนะทำเข้าปัญญาภิวัฒน์ได้
นี่นะครับวันนี้ก็มีผลไม้มะม่วงถุงกี่ลูกเนี่ยสี่ห้าลูกนะครับ
สามสามสี่ลูก
ถุงละสามสี่ลูก นี่นะครับญาติโยมก็เอาของมาถวายวันนี้สามร้อยขวดนะครับ
ญาติโยมเขาจะทำบุญสั่งได้เลย
เจ้าคณะจังหวัดนะครับแจกข้าวกล่อง
นะครับแล้วก็คนท้ายๆก็จะได้รับทั่วถึงด้วยเราก็ได้รับ เพื่อนเราก็ได้รับ นะครับ ครับสี่ทุ่มอย่าออกจากบ้านอยู่บ้านทำความสะอาดมอเตอร์ไซค์เช็ดลูกบิดประตู
สดใสนะครับหน้าหาน้ำสัก
ที่สามสิบเมษายนเพราะฉะนั้นเรากลับไปบอกคุณพ่อเรา
ใช่ครับ แล้วก็มีจาก
สุดใจอ่ะเดินลูกเดี๋ยวยายถือให้
นี่ลูกกับหลานเนี่ย
เดี๋ยวก็ เราก็จะได้ประชาสัมพันธ์กันไปนะ
เพราะไม่มีจะกินเลยที่มาอาศัยที่วัดท่าหลวงอ่ะขอให้คนใจบุญใจทานมาทำบุญที่วัดท่าหลวงจะได้มีอาหารกินไปให้ลูกให้หลานกินมั่งจ้ะ
วันนึงมาเอากี่กล่อง
วันนึงทีก็สามชุดทำบุญที่วัด ของเรานี่เอางานจังหวัดจะได้มีข้าวคนยากคนจนกิน
ครับ
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่ในเมืองครับอยู่ตรงศาลเจ้าพ่อหลวง
อืม กระทบกระเทือนยังไง
ก็พอโควิดเข้ามาที่ เขาก็เลิก เลิกจ้างเขากลัว
ตอนนั้นพี่ทำงานอะไร
ก็ แบกหาม
แบกหาม
ครับ
อืม แล้วตอนนี้มาเอาข้าวที่วัดวันนึงมาเอามาเอาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ยรู้ว่าเขาแจกตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็วันที่หนึ่ง ช่วยเมตตากรุณาแจกข้าว ให้ คนยากคนจนได้ทำอาหารเลี้ยงคนยากคนจนตลอดไปครับ
ตั้งโรงทานนี้ขึ้นมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน เป็นต้นมานั้น เริ่มแจกข้าวกล่องวันละสามร้อยกล่องจนถึงปัจจุบันในวันละแปดร้อยถึง หนึ่งพัน กล่อง นะ